มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
ทุกท่านกำลังแสวงหาวัตถุชื่อเสียงเงินทอง เพื่อทำให้ตนเองมีความสุขอยู่หรือเปล่าครับ สิ่งเหล่านี้ให้ความสุขเราจริงหรือเปล่า เราไปหาคำตอบกันครับ
อย่าให้วัตถุนะครับชื่อเสียงหรือเงินทองเนี่ยมาเป็นบรรทัดฐานในความสุขของเรา พยายามฝึกใจเนี่ยให้มันมั่นคงไม่หวั่นไหวในสิ่งเหล่านี้ แล้วลาภยศสรรเสริญเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เกื้อกูลเราไม่กลับมาทำร้ายทำลายชีวิตของเรา
วันนี้คุณพระสินจะมามีคำตอบชัดให้กับพวกเราได้เข้าใจว่าบรรดาลาภยศชื่อเสียงเงินทองนั้น เราจะต้องดูแลและบริหารจัดการเขาด้วยจิตใจอย่างไร ไปเรียนรู้ด้วยกันนะครับ
ลาภยศสรรเสริญ ลาภก็คือตัวเงินทองที่ดินบ้านต่างๆ นี่คือลาภนะครับ ยศก็คือตำแหน่ง นะครับ ความสำคัญที่สังคมให้เรา สรรเสริญก็คือคำชื่นชมจากผู้อื่น สามตัวนี้มันคือสิ่งที่เป็นเป็นของกลางๆ ใช้ให้มีประโยชน์มันก็จะมีประโยชน์นะครับ ใช้ให้เป็นโทษมันก็มีโทษ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะส่งผล กับความสุขทางกายภาพ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ ลาภยศสรรเสริญเนี่ยมันไม่ได้มีคุณและโทษในตัวของมันเองนะครับ แต่จิตที่เข้าไปยึดเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เรามีความทุกข์ ในปุถุชนเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเราครอบครองสิ่งใดก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นคำสรรเสริญเนี่ยนะครับ เมื่อเรามีสิ่งเหล่านี้อยู่เนี่ยโดยมากแล้วเนี่ยเราจะเอาจิตเข้าไปผูกกับสิ่งเหล่านี้ ซึ่งลาภยศสรรเสริญใดๆเนี่ยนะครับ มันตั้งอยู่ในความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดทั้งสิ้น มันมีการเกิดขึ้นนะครับ มันมีการตั้งอยู่มันมีการดับไป ทีนี้ความผันผวนของสิ่งเหล่านี้นะครับ เมื่อเราจิตใจเราเข้าไปยึดโยงเนี่ย มันทำให้ความสุขของเราเนี่ยมีความสุขสุขทุกๆแขวนไปกับความเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ด้วย พระพุทธองค์ท่านเลยให้มีสติชำเลืองมองนะครับ ว่ามีจิตเข้าไปยึดสิ่งเหล่านี้หรือไม่ พูดง่ายๆคือเรามีสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ แต่ต้องตั้งตนอยู่ในสัมปชัญญะ สำรวจตรวจสอบตนเองอยู่เสมอว่าเราเอาใจเข้าไปยึดอยู่กับวัตถุหรือไม่ เอาใจเข้าไปยึดอยู่กับตำแหน่งหรือไม่ เอาใจเข้าไปยึดอยู่กับคำชื่นชมของผู้อื่นหรือไม่ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สมมติว่าใครคนหนึ่งเนี่ยชมเราแล้วจิตใจเราฟูเนี่ยนะครับ มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่เรา ไม่รู้สึกไม่ดีเวลาที่ถูกผู้อื่นนินทา และในโลกของความเป็นจริงนะครับ มนุษย์เนี่ยควรจะฝึกให้ตนเองเห็นทั้งคุณและโทษของโลก คือเห็นทั้งรสอร่อยของมันก็คือในส่วนดีของสิ่งนั้นๆ เห็นทั้งพิษของมันก็คือในส่วนเสียของสิ่งนั้นๆ และถ้าเป็นไปได้นะครับ เราควรฝึกให้ตนเองเนี่ยมีความสุขโดยไม่ยึดโยงกับสถานการณ์ คือเมื่อเรามีความเป็นอยู่ในชีวิตที่ดี กินดีอยู่ดีนะครับแล้วก็มีความสุขกับอาหารการกินที่ดีของเรา แต่มันต้องไม่หมายความว่านะครับเวลาที่เราได้รับประทานอาหารที่ไม่ดี หรืออาหารที่เป็นธรรมดาพื้นๆแล้วเราจะมีความสุขไม่ได้นะครับ พูดง่ายๆถ้าวันไหนเราได้กินอร่อยเรามีความสุขกับสิ่งที่มันเป็นรสชาติของความอร่อย วันไหนที่เราได้กินอาหารรสชาติธรรมดาธรรมดา เราก็สามารถที่จะมีความสุขอยู่ได้ ถ้าเราเป็นคนรวยนะครับเราก็หาความสุขในแบบที่เป็นคนรวย ถ้าเราเป็นคนจน เราหาความสุขจากความเรียบง่ายอยู่ได้ อย่าให้วัตถุนะครับชื่อเสียงหรือเงินทองเนี่ยมาเป็นบรรทัดฐานในความสุขของเรานะครับ ให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นเครื่องมือ แต่อย่าให้มันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเรานะครับ พยายามฝึกใจเนี่ยให้มันมั่นคงไม่หวั่นไหวในสิ่งเหล่านี้ แล้วลาภยศสรรเสริญเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เกื้อกูลเราไม่กลับมาทำร้ายทำลายชีวิตของเรา
ถึงบางอ้อกันเลยไหมครับว่าลาภยศสรรเสริญนั้นจริงๆแล้วเป็นของกลางๆ เราจะต้องใช้จิตที่พัฒนาแล้วมาดูแลให้มันดีมันถึงจะกลายเป็นประโยชน์ไม่งั้นมันจะกลายเป็นโทษให้เราวิ่งแสวงหาอยู่ไม่รู้จบ พระพุทธเจ้าเตือนเราไว้ว่าให้เราใช้จิตชำเลืองดูสิ่งเหล่านี้และใช้สติกับสัมปชัญญะพิจารณาครับเราถึงจะเป็นผู้ที่อยู่กับชีวิตที่มันจะมีการได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศได้สรรเสริญแล้วก็ต้องมีนินทาได้อย่างเบาสบายในทุกๆเวลาครับ รายการคนตัวเบาขอขอบคุณครับ Lowland Nature Code แชมพูปิดผมขาวที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติกับ Lowland Nature Code ครับและรายการคนตัวเบาก็จะทำหน้าที่สร้างความเข้าใจที่แท้จริงให้คุณผู้ชมได้มีชีวิตที่เบาสบายไปด้วยกันกับเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code
คนตัวเบา คนตัวเบา คนเข้าใจความจริง
รหัสลับจากธรรมชาติ โลแลนเนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิล น้ำผึ้งป่า และข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติ ติดทนนาน และไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนเนเจอร์โค้ดจากโลแลน
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย